สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวสิมาอั่นเฮ็ดคลิปยาวจักหน่อยนะคะ หลักการเฮ็ดคลิปนะเขาบอกว่าให้ลงคลิปเรียวสลับกับคลิปยาวเนาะ คลิปยาวมันจะสะสมนาทีไว้ให้เรา คันเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเราผ่านห้าพันคน คลิปยาวเนี่ยมันสิเก็บกินแบบระยะยาวได้นะคะ อ่า สำหรับมื้อนี้เราก็สิมาเว้าเรื่องต้อกระจกนะคะ เรานี่แหละเป็นต้อกระจกนะคะ ตรวจพ้อตั้งแต่อายุ สี่สิบนะคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สิบเอ็ด ที่แรกนะ ขอหมอตรวจตา ขอหมอข้างล่างขึ้นไปตรวจตาข้างบน เพราะว่าตาเราเจ็บหลายเนาะ แล้วก็อักเสบ หมอก็ส่อง ส่องไฟส่องกล้อง หมอทั่วไปนะ ก็ว่ามันปกตินะ บ่มีอิหยังผิดปกติ เราก็ขอขึ้นไปตรวจ หมอก็บ่ให้แหม หมอบ่ หมอว่าบ่มีหยังผิดปกติ ตาบ่ได้ผิดปกติ อาจจะอั่นแพ้ลมแพ้แดดซื่อๆ ก็ให้ยาหยอดตามาเนาะ ไปครั้งที่สองก็ขอหมออีก หมอก็บ่ให้แหม อั่น ที่ได้ไปนั่นเพราะว่าอั่นลูกหนุ่มน้อยเป็นต้อหิน แล้วหมอก็เลยบอกว่า หมอตาน่ะบอกว่าอั่น มันเป็นต้อหินนั้นเป็นกรรมพันธุ์ ดังนั้นอั่น แม่ควรจะไปเช็ก ข้อยก็เลยอยากไปเช็กเนาะ ข้อยก็ได้ไปอ้างกับหมอทั่วไปข้างล่างเนาะว่าอั่น หมอตาบอกว่าควรเช็กนะ เขาก็เลยส่งข้อยขึ้นไปข้างบนหาหมอตา บัดทีนี้ได้หาหมอตาตามต้องการแล้ว ปรากฏว่าอั่นบ่ได้เป็นต้อหิน แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือเป็นต้อกระจกหนึ่งละนะคะ สอง มีภาวะจอประสาทตาเสื่อมนะคะ สาม ความดันตาสูง สี่ เป็น lazy eye นะคะ lazy eye ก็คือ ตาข้อยเฮ็ดงานข้างเดียวค่ะพี่น้อง เวลาเราเบิ่งสองข้างนี่ ข้อยก็เคยสงสัยอยู่นะว่าเวลาข้อยมองข้อยรู้สึกว่าข้อยเห็นตาข้างเดียวนะ บ่แม่นข้อยตาบอดบ่ ข้อยคิดในใจนะ ข้อยก็เอามือปิดตา อะ มันก็มองเห็นนี่หว่า เอามือปิดตาข้างนี้มันก็มองเห็นนะ แต่เวลามองไปด้วยกันสองข้างนี่ มันจะเห็นข้างนี้นะ เหมือนกับข้างนี้เห็นข้างเดียวนะ นั่น พอไปหาหมอไปเช็กก็เลยรู้ว่าข้างนี้มันบ่เฮ็ดงาน มันจะอยู่ในภาวะที่ อั่น เป็นตาขี้เกียจ ตาบ่เฮ็ดงาน ให้หมู่เฮ็ดข้างเดียวนะ ตาข้างนี้ก็เลยแบบ เอ่อ เป็นต้อกระจก มันเป็นต้อกระจก มันก็ สั้นเร็วมากนะ ตัวนี้ตอนนี้สั้นแปดร้อย <laughs> ตัวนี้สั้นอยู่ประมาณน่าจะสามร้อยนะคะ นั่นแหละก็เลยเจอนะคะ อันหมอทั่วไปนะให้เหตุผลว่าอัน อะ พี่อายุน้อยอยู่นะคะ อายุแค่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยมันยังไม่ถึงแบบเกณฑ์ที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับตา ส่วนมากคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับตาน่ะ จะเกิดจากแบบอายุมาก ส่วนมาก ห้าสิบ อัป หกสิบ ขึ้นไปถึงจะเห็นนะ มันสิแบบเป็นภาวะเสื่อมตามวัยเนาะ ที่จะเกิดต้อนั่นต้อนี่ขึ้นมาน่ะ แต่ว่าพอไปหาหมอข้างบนหมอตาโดยเฉพาะนะ หมอบอกว่ามันตอนนี้น่ะไม่เกี่ยวกับอายุ เพราะว่าคนเป็นหลาย เป็นหยังจั่งเป็นหลายว่าติ เพราะว่าเราเล่นมือถือหลาย เราเล่นคอมพิวเตอร์หลายนะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้น่ะคนเข้าถึงมือถือทุกช่วงวัยเนาะ แล้วก็ใช้มันจนเป็นปัจจัยที่ห้านะ บ่ว่าสิแบบเล่นเพื่อความบันเทิง เล่นเพื่อ อ่า หน้าที่การงาน หรือว่าใช้สื่อสารทั่วไปเนาะ ทุกคนสิเบิ่งหน้าจอตลอดเวลานั่นล่ะ แสงสีฟ้าที่อยู่ใน อั่น มือถือน่ะ มันเฮ็ด เฮ็ดกระตุ้นเฮ็ดให้ ให้ตาเราเกิดต้อต่างต่างตามมาหลายอย่างนะคะ อย่างเรานี่ก็เลยพ้อต้อกระจกตั้งแต่อายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็รักษาต่อเนื่องโดยใช้ยาลดความดันตานะคะ มันยังเป็นระดับที่ศูนย์อยู่ตอนนั้น เป็น คือเป็นภาวะแรกเริ่มของต้อกระจก ตอนนี้หลายปีผ่านมามันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเด้อค่ะ เอ่อ มันจะไม่มีทางหาย แต่ว่าระดับมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ไปจนถึงคันมันเป็นระดับ จำบ่ได้ว่าระดับที่เท่าใดนะคะ มันต้องผ่าเนาะ เออ ตอนนี้ก็คือยืดเวลาออกไป บ่ให้ความดันตาสูง แล้วอาหารการกินก็ลดเค็มนะคะ เพราะว่าอาหารที่มีรสเค็ม มันจะมีผลต่อความดันลูกตาเรานำเนาะ อย่างก่อนจะไปหาหมอนี่ข้อยก็สิงดเค็มเลยเดะ ข้อยสิบ่ค่อยกินแบบอาหารที่แบบรสจัดแบบเค็มเผ็ดจั่งซี้นะ สิพยายามกินจืดจืดไว้ก่อนเนาะ ย้านหมอร้ายเนาะ คันไป อั่น หาหมอรอบใด อั่น ความดันตาขึ้นหมอก็สิรู้เดะ หมอก็สิบอกว่าหยอดตาบ่ต่อเนื่องนี่นี่เนาะ หมอก็สิบอกเนาะ เออ บ่สามารถโกหกหมอได้เด้อค่ะ <laughs> เพราะว่า อั่น พอเราไป อิหยังเกาะ ไปตรวจคอมพิวเตอร์มันบอกหมดทุกอย่างเนาะ บอกว่า อั่น พฤติกรรมเราเป็นจั่งใดเนาะ อาหารการกินมันก็มีส่วน อืม คันเราแบบละเลย เราเผลอกินเค็ม กินเผ็ด กินนัว แซ่บนัว ติดติดกันนะ ความดันตาก็ขึ้นนะ นั่นล่ะก็เลยอยากเตือน เตือนเพื่อนที่อายุ เอ่อ หลักสี่ขึ้นไปนะคะ ก็ไปตรวจตาแหน่เด้อ เผื่อพ้อจะได้รักษาแต่เนิ่นเนิ่นเนาะ ก็คือตอนนี้น่ะ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับตาเป็นต้อต่างต่างนี่อายุน้อยลงจ้ะ เมื่อก่อนสิแบบเป็นผู้เฒ่าเนาะ ตอนนี้วัยกลางคน วัยหนุ่มสาวก็เป็นนะคะ อืม หลายคนล่ะเป็นต้องใช้ยาหยอดตาประจำ อย่างเรานี่เราใช้สามชนิดเลยนะคะ จะมีเช้าเย็นหนึ่งขวด แล้วก็อีกขวดหนึ่งจะหยอดเวลามีอาการเคืองนะคะ เป็นน้ำตาเทียมเนาะ อีกขวดหนึ่งหยอดเฉพาะก่อนนอนนะคะ ตอนเย็นนะคะ กระเป๋อหนึ่งใช้ได้สองครั้งนะคะ ก็คือสมมติว่าเราหยอดวันนี้ พรุ่งนี้ก็หยอดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งนะคะ นั่นแหละ ก็เป็นแบบ อย่าลืมไปตรวจกันเด้อ ตอนนี้บ้านเราน่ะ สามคนพู้นน่ะ สมาชิกในบ้านมีปัญหาเกี่ยวกับตานะคะ นั่นล่ะ ต้อกระจกเราก็รักษาโดยการควบคุมความดันนะคะ ควบคุมบ่ให้มันไปเร็วเกินไปนะ บ่ให้มันแบบผ่าให้มันถึงระยะผ่าเร็วนะ อืม ส่วน lazy eye มันเป็น lazy eye ของผู้เฒ่าของผู้ใหญ่เนาะ มันบ่แม่น lazy eye ของเด็กน้อย ของเด็ก คันเด็กน้อยน่ะ หมอก็สิมีวิธีการรักษา ก็คือเขาจะปิดตาข้างที่มันเฮ็ดงานไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้ ใช้ตาอีกข้างหนึ่งที่มันบ่ค่อยเฮ็ดงานน่ะ ฝึกให้มันใช้งานนะ ฝึกให้มันมองนะ แต่ว่าของเรานี่มัน อั่น เป็นภาวะของแบบบ่เฮ็ดงานเหมือนกับ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ lazy eye ก็บ่แม่นเทียมนะ ก็แท้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องพยายามแบบ เนี่ย หลับตานะคะ เบิ่งข้างนี้นะคะ ให้มันเฮ็ดงานนี่ข้างนี้จะเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ นะคะ ข้างนี้จะสั่นมากนะ แล้วก็เป็นการสั่นที่แบบลดลงแบบไวมากนะ ต้องเอาไปเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆนะ อันข้างนี้ ข้างนี้ก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ อืม แต่ว่า อั่น ร้านแว่นตาก็บ่ค่อยอยากเปลี่ยนให้ เพราะมัน อั่น เลนส์ เลนส์มันหนา มันหนักแหม คันเราสิใช้แบบตัดบาง มันก็แพงเนาะ ก็บ่ค่อยมีตังค์ อันนี้ตะหนามากเลยนะ ข้างหนึ่งหนา ข้างหนึ่งบ่หนานะคะ มันก็เลยเป็นหนักๆข้างนี้อยู่เดะ เวลาเราใส่ อั่น แว่นตาจ้ะ มันก็เป็นแบบ ลึ อั่น เอามาเว้าสู่หมู่ฟังเกี่ยวกับเรื่องตานะคะ คันผู้ใดมีปัญหาแบบเจ็บตา ตาอักเสบอิหยังซี้น่ะ ก็ฟ้าวไปหาหมอนะคะ ฟ้าวไปหาหมอ ตอนนี้อยู่บึงกาฬเรานี่ โรง โรงพยาบาลประจำจังหวัดนี่มีหมอตาเฉพาะทางอยู่นะคะ มีหมอ เมื่อก่อนบ่มีเนาะ ต้องเข้าหนองคายอย่างเดียว อืม ตอนนี้มีแล้วนะคะ ก็สิทธิ์ใช้ได้ทุกสิทธิ์นะคะ สิทธิ์บัตรทอง สิทธิ์ตามสิทธิ์เราล่ะ สิทธิ์ข้าราชการ สิทธิ์ประกันสังคมอิหยังก็ใช้ได้นะคะ โรงพยาบาลบึงกาฬเด้อพี่น้อง หมอตา อั่น รักษาดีอยู่จ้า ไผก็นี่ล่ะ แถวนี้เขาเจ้าก็มาหา อั่น โรงบาลบึงกาฬหมดนั่นจ้า อืม หมอ อั่น หมอเก่งค่ะ แต่หมอก็สิเว้าทรงตรงตรงจักหน่อยดอก หมอเป็นคนแบบโผงผางตรงตรงเนาะ เว้าตรงตรงนะ อืม แต่สำหรับเราก็บ่มีปัญหาดอก <laughs> ว่าแต่รักษาดีก็โอเคแล้ว <laughs> จ้ะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยตาแบบเจ็บข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ยาหยอดมาหยอดตาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวอาการเป็นจั่งใดก็สิมาอัปเดตเพื่อนเพื่อนให้รู้เนาะ อืม ผู้ใด อั่น อย่าว่าเจ้าของยังบ่เฒ่าเด้อ สี่สิบก็ไปหาหมอตาได้จ้ะ เช็กเบิ่ง คันมันมีปัญหาอิหยังเราก็สิได้รักษาแต่เนิ่นๆเนาะ เพราะว่าคันเราปล่อยไว้จนถึงระยะบางคนไปหาจนแบบเป็นระยะสุดท้ายแล้วต้องผ่าทันทีจั่งซี้นะ จนแบบบางคนแบบจนตามัวตาใกล้สิบอดแล้วจั่งไปหาหมอเนาะ เออ คันมีปัญหานิดหนึ่งก็แนะนำให้ไปหาหมอเลยจ้ะ เพราะว่า อั่น สิทธิ์สามสิบบาททุกมื้อนี้ก็ใช้ได้จ้ะ ใช้ได้ทุกโรง โรงบาลตามสิทธิ์เราอะเนาะ ใช้ได้ตามสิทธิ์เราหั้นแหละ อืม แต่มันสิมีบาง บางชนิดอยู่ที่ใช้สิทธิ์สามสิบบาทบ่ได้ รู้สึกจะเป็นต้อเนื้อมั้งคะ คัน คันสิผ่านี่ต้อง เราต้องออกค่า ค่า ค่าใช้จ่ายเองจั่งซี้นะ เหมือน เหมือน เหมือนรู้สึกสิเป็นจั่งซั้นนะ แต่ว่าต้อกระจกนี่อยู่ ใช้สิทธิ์ได้อยู่จ้ะ นั่นล่ะ ก็อย่าลืมไปเช็กตาเด้อ ผู้ใดมีตา ตามีปัญหานะคะ แล้วก็ลดลดการเบิ่งมือถือลงแหน่ คันเบิ่งโดนหลายก็หลับตาไว้แหน่เด้อ พักสายตากันมองออกไปไกลไกลนะ ให้ตามันรู้สึกผ่อนคลาย แฮ่งช่วงนี้พากันเฮ็ดครีเอเตอร์วิดีโอนะคะ พยายามสิไปเบิ่งคลิปให้หมู่เนาะ เพราะว่าเบิ่งคลิปหมู่จบกดถูกใจกดคอมเมนต์หมู่ก็สิมาเบิ่งเรากลับคืนจั่งซี้นะ ก็พากันเบิ่งเบิ่งอยู่บางมื้อข้อยเบิ่งตาเปียกตาแฉะตั้งแต่ตีห้าเลยนะ แต่หมู่ก็ตามกลับคืนมาอยู่ดอกสองสามคน <laughs> นั่นล่ะ ก็พักสายตาแหน่เด้อพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงจากกระตั้วบอนสีจ้า บ๊ายบาย